นะฮะท่านผู้ชมก็ขอพรไปด้วยกันเลยนะผมขอพรให้ท่านผู้ชมด้วยแล้วก็อยากจะชม งานต่างๆประวัติท่านก็อย่าไปตามแผงซีดีเนาะซีดีหรือแผงดีวีดีทั่วประเทศไทยเลยปีใหม่นี้นะครับจะเป็นประวัติของตำนานหลวงปู่สวงนำแสดงโดยกรุงศรีวิไลนะฮะยอดไลค์ยอดดูใน YouTube ก็สี่ล้านกว่าแล้วครับ สี่ล้านกว่านี่ดูยังไม่จบนะนะฮะเดี๋ยวท่านต้องดูให้จบนะครับว่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกันยังไงเรื่องราวมายังไงไปยังไงนะครับก็ติดตามกันไปตอนนี้ผมอยู่ที่สังขารหลวงปู่สวงอยู่นะฮะที่ศาลานี้แหละตั้งตั้งแรกๆเลยที่ผมมาแล้วก็มากันเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เป็นที่เรียบร้อยดี นะฮะสวยนะฮะตะการตาใครมาก็ ถือว่าชื่อหน้าชื่อตาหลวงปู่ได้นะฮะหรือหลวงพ่อพุธวยโมก็ดีใจในการที่สร้างนี้สำเร็จนะแล้วก็เสร็จออกมาได้สวยอย่างถูกใจท่านนะครับท่านผู้ชม นะเราก็จะปล่อยไปอย่างนี้นะฮะไลฟ์สดไปแล้วก็ให้เพื่อนได้ชม แฟนแฟนที่ดูอยู่ใน YouTube ก็เจ็ดสิบล้านคนก็คอยติดตามแล้วกันว่าผมจะอะไรมาฝากแต่วันนี้ไม่มีเลขฝากนะ ยังไม่ได้เลยฮะนอนที่นี่ยังไม่ได้เลยบอกว่า ก็เดี๋ยวต้องหาเลขต้องถามคุณพี่ที่เขาดูแลเนี่ยก็น่าจะได้เขาคุณพี่เขาขัดถูขัดถูนะ <laughs> ผมมานี่ไม่ได้ขัดถูอะไรแต่มานอนนอนนอนกับหลวงปู่เนี่ยนะฮะอยากจะอยู่ใกล้ชิดท่านนะครับอยากจะรับใช้ท่าน ในสิ่งที่สมควรจะรับได้นะปู่หลวงปู่ขอ นะฮะเห็นสังขารท่านไหมครับ เดี๋ยวเราผู้ชมลอดไปด้วยกันเลยนะครับลอดไปด้วยกันเลยตรงนี้ นะเอ่อเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมแล้วก็ลอด สังขารของท่านนะศิลสังขารท่านนะฮะหลวงปู่สวงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะเราไปด้วยกันนะครับ สาธุสาธุสาธุประมาณวิธีสังขังประสิทธิเป็นโสสัมปันโน นะ นี่นะครับท่านอยู่นี่นะฮะ เราขอเผยแพร่เลยนะปู่นะขอเผยแพร่หลวงปู่นะเกียรติภาพต่างๆที่ท่านทำไว้เป็นสิ่งที่ดี นะครับ